ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะมาเปิดกาชาหนวดขาวนะครับ ร่างหนุ่มนะอัดคลิปในมือถืออีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวรับของก่อนนะครับ อันนี้โค้ดห้าใบทองกับ หนึ่งพัน ผลทองนะครับผมแล้วก็มีบัตรกันดาวด้วย อยู่ไหนเนี่ยหนวดขาวอยู่นี่ฮะ งบประมาณผมมีอยู่ สองหมื่น นะครับ เดี๋ยวจะเปิดกาชาแล้วก็มารีวิวตัวละครให้รับชมกันนะครับ เสียงอาจจะแหบหน่อยนะเนี่ย ซื้อนี้หน่อยได้ไหมเอาไม่ได้ซื้อกดเลย โอเค ออกมาอ่าสองเศษนะครับ เสียงมันมีไหมเนี่ย มีอยู่นะ เสียงมีนะ โอเค คือคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวโอเด้งไปเนี่ย เสียงมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย คลิปนี้ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ ปกติการันตีจะอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับผม เดี๋ยวผมขอซื้อประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค อะไรอ่ะ อ่ะ ซื้อไป เรียบร้อย เกลือนะ ไม่เป็นไรฮะ เปิดไปอีก อืม ก็เกลืออยู่ เกลือบ่อยๆ นะครับ อ่า นี่ก็เกลือครับเกลือ มีแต่เกลือครับ อะไรเนี่ยใบอะไรไม่รู้ เกลือไหม โอ้ เกลือครับ เกลือ โอเค อีกนิดนึงนิดหน่อยนะครับ อืม สามสิบแล้วก็ยังเกลืออยู่ครับ เกลือครับ เกลือ อืม เกลือได้มาสามเศษ เกลือครับ เกลือ อืม ก็ไม่กี่เศษแล้วก็เกลืออยู่นะครับ เกลืออยู่ อันนี้ใบอะไรนะ โอเค ขอบคุณครับ สี่สิบห้าครั้งแล้วเกลือนะ เกลือ เปิดไปสี่สิบห้าได้มาสามเก้าเศษ ดูเกลือจังเลย อ่ะ ซื้อต่อ ซื้อต่อ เอาอีกสักสิบเล่มแล้วกันนะครับ เกลืออีกไหม อืม เกลือ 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 ยังเกลืออยู่นะครับ ยังเกลืออยู่ เนี่ย อ๋อ ก็ยังเกลือนะครับ เกลือ <laughs> เฮ้ย เอา เอาจริงมันไม่เกลือนะ <laughs> ผมเปิดห้าสิบห้าเอง งบประมาณก็ตก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ไม่เกลือ เออ มาพ่อมาละ โอ้ยอาชี กุลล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 อืม เห็นเขาบอกเล่นยาก skill นี้มีเยอะแยะไปหมดนะครับผม อะไรอ่ะ เป็นสายดาบได้ไงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาคุยกับผมก่อน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ คือร่างเก่า ร่างเก่านะครับ ก็ใช้ง้าวเหมือนกัน โอ้ย เท่ว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บนึง ขอดูโมเดลก่อน เออ เท่อยู่ เท่อยู่ อยู่ไหนวะ ร่างเก่า เอาร่างเก่าไม่มี <laughs> ร่างเก่าเป็นสายพละกำลัง เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูก่อน เดี๋ยวรับของแป๊บนึง สายพละกำลัง โอ้ย ไอดีนี้มีตัวละคร สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปหาซื้อ ไอดีพี่แป๊ะดีกว่า ไอดีพี่แป๊ะนี่มีตัวละครเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเก้าพันเองนะ ใช้เบอร์จีนนะจ๊ะ เอาอยู่ไหนในหนวดขาว หนวดขาว หนวดขาว นี่ไง สายพละกำลังอ่ะ มันมาเป็นสายนั้นได้ไง งงเว้ย หลังๆมา จี เอ็ม เริ่มทำสายเพี้ยนไปหมดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวได้แป๊บนึงไม่ต้องวิ่ง บิ๊กมัมอยากวิ่งนะครับ ผมอยากดู skill หนวดขาวแต่ก่อนอื่นขอดูตรงนี้หน่อยนะครับ อยากเห็นเอฟเฟกต์ออร่านะครับ เทียบกัน อ่ะ คาตาคุริก่อนเลย นี่คาตาคุริฮะ สวยระดับผลทองนะ อ่า ลุงเลฮะ ลุงเล ลุงเลนี่ก็ผลทองใช่ปะเออ อืม อันนี้ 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 อ่า โอเด้ง โอเด้ง นี่ตัวหกดาวต่อไปของ ไอ ดี ผมนะครับ แล้วก็ หนวดขาว อยู่ไหนอะ นี่นี่นี่ กุลละละละ ย้อมแมวแฉงทุกตัวเลยอะเอาจริง เออไม่ก็ อ่า โอเค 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 ถือว่าได้ได้แล้วกันได้แล้วกันนะ ขอดูหน่อย skill เห็นเขาบอกเล่นยากเล่นเย็นนะครับ จะยากจะเย็นแสนเข็น ขนาดไหน นะ ไหนดูดิ โอเคฮะ อันนี้รีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ผมยังไม่ได้ลงลึกให้ ลงลึกเอาเป็นคลิปหน้าละกันนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมต้องเลื่อนไอ้ตัวนี้ลงมาก่อน อ่ะ มาดูเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตีปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า โอเค พอเข้าใจละ หนึ่ง สอง สาม ติด knockback นะครับ ชึบ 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 สามารถตีปกติแบบนี้ได้เรื่อยๆ มือใหม่เล่นสบายครับ อ่ะ ลองดู base damage เท่าไหร่ ขอสามหมื่นเถอะ นะ ตัวระดับ S เนี่ยสามหมื่นกันหมดแล้วนะ ล่าสุดเอา Battle Pass ออกไป ไม่รู้เอาออกไปทำไม เท่าไหร่สองหมื่นห้า โอ้สองหมื่นห้า <laughs> น้อยเกิน ตีปกติมีค้างไหมมีคงมีค้างมีอะไรไหม โอเค อ่า กด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กดค้างไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวนะ ไอจอผมมันสั่นใช่ไหม เฮ้ยทำไมจอผมสั่นวะ ครั้งสุดท้ายผมกดค้างอ่ะ เออ ครั้งสุดท้ายกดค้างมันสั่นว่ะ จืบ จึ๊บ อ๋อ มันกดค้างแล้วมันไอ้นี่นี่ กดค้างปุ๊บ บึ้ม เออ ง้าวมันฟาดไกลขึ้นอ่ะดู อันนี้ไม่กดค้าง มันจะเป็นสีเขียวๆนะ อันนี้ไม่กดค้างนะ เห็นนะ มันจะเขียวๆ แต่กดค้างครั้งสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เป็นสีฟ้า โอ้ ก็ว่าอยู่นะครับ โอเค แดดล่ะ อ่า แดดก็ประมาณนี้ จืบอะจืบอะจืบจืบ ลองตี แล้วก็แดดดูนะ โอเค เดี๋ยวผมตีครั้งแรกแดด อุ้ย ไว เฮ้ย ไวเกิน เฮ้ย เอาเรื่อง อ่ะ ตีหนึ่งครั้งแดด กดไม่โดน เฮ้ย ไว ไวอยู่ สองครั้ง เออ ตัวผลทองก็ต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห ไวทุกจังหวะ ไอ้นี่ต้องแบน อ่ะ เหลือจังหวะสุดท้ายนะฮะ โอเค จังหวะสุดท้ายตอนลากเนี่ย มัน มัน มันจะติดในส่วนของแอนิเมชันอยู่ อ่า ติดแอนิเมชันนะ ชึบ ครั้งสุดท้ายก็ติด โอเค ชึบ โอเค หูครั้งสุดท้ายไม่ติดเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนลากเนี่ยติดเยอะ อ่ะ ประมาณนี้ครั้งสุดท้ายลองลากดู ชึบ โอเค ถ้ากดค้างอ่ะมันจะเร็วอยู่นะ เออ กดตีครั้งสุดท้ายค้างอ่ะ เนี่ย เนี่ยเร็วนะ แต่ว่าถ้าตีไม่กดค้างอ่ะ มันจะค่อนข้างช้านิดนึง นิดหน่อยประมาณนี้ โอเค ต่อมาครับ skill หนึ่งกดค้างได้ไหม โอ้ผมโผล่มากดค้างเลยต้องกดปกติกันดิ กดปกติโดดสับครับ โดดสับโดนศัตรูก็จะมี skill หนึ่งขั้นสองขึ้นมาให้ใช้งานครับ แล้วก็เอ่อ skill สอง skill สองขั้นสองมันมี ให้กดอะ มันเป็น combo ปะ อันนี้งงอยู่นะ อ๋อนี่ถ้ากดไม่โดนก็ได้เหมือนกัน โอ้ skill เยอะว่ะ อันนี้อะไรยกกาดยกมือ อุ้ยมันกดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะลองกด skill หนึ่งให้โดนศัตรูก่อน ชึบ อ่า เรียบร้อยทีนี้ก็มา skill หนึ่งขั้นสองสู้ อ๋อ เป็นการฟันง้าวออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคลื่นดาบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองแบบนี้หน่อย อ่า ผมจะกดโจมตี แล้วก็ dash นะ ชึบ อืมแอนิเมชันก็ค่อนข้างเยอะอยู่หน่อยนึงนะครับ ชึบ สมมุติเราโดนสับอะเราไหวตัวทันก็กด partner ไปเลยก็ได้นะ ฮะ ลองดู สับอีกทีนึง ทีนี้ผมจะใช้ที่ อ่า skill นี้ ซึม อ่า จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะ กดค้างได้ไหม skill หนึ่งขั้นสอง ฟู่ไม่มีอะไรฮะ แต่ว่ามันไกลอยู่นะ ถ้าเราจบ combo ด้วย skill นี้เราก็สามารถหาจังหวะต่ออันนี้ได้อะน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าระยะไม่ไกลแฮะ ใช่ปะ เหมือนมันจะไม่ไกลนะ ลองอยู่กลางๆ ฟาดเข้าไป อุ้ยไกลอยู่ พอได้ครับ ต่อมาครับ เราจะกด skill หนึ่งไม่ให้โดน โอเค ไม่ให้โดนกับโดน ไอ้ skill สองกับ skill สองขั้นสองจะมีเกจนะครับ มีระยะเวลาให้กด เดี๋ยวผมลอง skill สองก่อนนะ อันนี้ลอง skill สองนะ โอเค เอากด skill สองเสร็จมี skill หนึ่งขึ้นมา เหมือนมันสลับกันอะถ้ากด skill นี้ skill สอง skill หนึ่งมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งโอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ผมกดอันนี้แล้วกด skill สองถ้าโดนศัตรูมันก็จะมี skill หนึ่งขั้นสองอีกหนึ่งรูปแบบ โอ้โห มันมีหลายแบบว่ะ ใช่ปะอุ้ยติด stun ด้วย skill สองอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแบบนี้ก่อน อ่ากดค้างได้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตีโดนมันจะมี skill หนึ่งขั้นสองขึ้นมาให้ใช้งานนะ ถ้าใช้ skill สองโดนอะนี่แหละตัวผลทองที่ต้องการ อืม แล้วก็เข้าไปแบบนี้อ๋อโอเคโอเค ถ้าเราไม่กดค้างอะ ไม่กดค้างมันก็จะ ไม่ถึงตัวนะฮะ แต่ว่าถ้าเรากดโจมตีโดนมันก็จะสามารถใช้ skill หนึ่งขั้นสองที่มันเป็นการแทงแบบนี้ได้ โอเคพอเข้าใจละแป๊บนึงนะ ชึบ อ่าแบบนี้ และถ้าเรากด skill หนึ่ง มันก็โดดสับ อู้มีฮาคิ แล้วก็มี อะไรอะ skill ulti มันเปลี่ยนรูปแบบไปได้เมื่อกี้โอเคเอาใหม่เอาใหม่ skill นี้ก่อน นี่อ่าโดนใช่ไหม เสียบเข้าไป เสียบอีกทีบึ้มเป็นฮาคิเอาไม่โดนเหรอ มันต้องใช้โดนได้ไหม เดี๋ <laughs> ยวนะเดี๋ยวนะ ค่อนข้างที่จะงงกับ skill นิดหน่อย โอเค ทีนี้ผมลองใช้ skill หนึ่ง สับหัว เอ้า skill ultimate ไม่เปลี่ยน แต่ว่า skill สองนี่ระยะไกลมากนะ เอ้านี่ skill สองเปลี่ยน แปลกเว้ย ตัวนี้เล่นยากอยู่นะเนี่ย มันเข้า combo skill ultimate ยากอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง skill สองมันระยะประมาณไหน เดี๋ยวดูก่อนนะ ชึบ หันจอ โอเค ประมาณกลาง map อะเปิดเกมมาถ้าอยู่แบบเนี้ยโดนหันได้ปะอุ้ยหันได้ด้วย น่ากลัวว่ะ ไหนลองหันหันทางนู้น เออเอาไม่ไปเว้ยอ่ะหันหันเรียมๆหน่อย เออเนี่ยหันได้ว่ะ ชาร์จมีสองจังหวะปล่อยจังหวะนี้ก็ได้โอเค ถ้าปล่อยเลยก็จะกระแทกหลังมือ แต่ว่าถ้ามันชาร์จจังหวะหนึ่งมันจะง้างหมัดต่อยออกไปด้านหน้าโอเคเข้าใจละ อันนี้ไม่มี stun นะครับ ไม่มีใช่ไหม โอเค ไม่มี stun จะมีแค่ skill อ่า skill สองที่มันเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้มี stun แก้พวกตัวแดงได้นะครับผม แก้ตัวแดงแก้เคาน์เตอร์ แล้วก็นี้ โอเค แป๊บนึง หา combo ก่อน อ่า เรามาดูที่ skill เสริมก่อนนะ ได้ไหม ผมกำลังงงกับพวก skill พวกเนี้ย มันเหมือนกับ ต้องสับให้มันโดน โดนยังไงวะ skill มันถึงจะเปลี่ยนไป อ่า อ่ะ skill นี้ก่อนแล้วกัน อ่าอันนี้โดน โดนเต็มๆเหรอ ถ้าถ้าเป็นแบบแบบเนี้ย ถ้าไปอยู่ใกล้ๆเงี้ย ไม่เปลี่ยนนะ ulti ไม่เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเรา อยู่ไกลๆมันจะเปลี่ยนอยู่ อ่ะแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เปลี่ยน เออ เปลี่ยนอยู่ แล้วก็มีขั้นไหนอีกไหม มันต้องตีให้โดนไปปลายหรืองงอยู่นะเนี่ย โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป skill counter ใช่ไหม skill นี้ เดี๋ยวลองให้ศัตรูตีเข้ามาฮะ ตีสิ โอเค โอ้ มันเคาน์เตอร์อัตโนมัติ ชึบ โอเค มันเคาน์เตอร์เสร็จปั๊บ หาจังหวะต่อ เอ้าวันนี้เคาน์เตอร์คืนเว้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ มันกดแบบนี้ได้ไหม แล้วก็โดนตี เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อถ้าเรากดอย่างนี้อยู่ถ้ามันอยู่ในสถานะอันเนี้ย เวลาโดนตีหลังไม่ลอย เฮ้ยอันนี้โกง แล้วมันมีจังหวะให้เคาน์เตอร์ด้วย โอ้โหจังหวะเล่นแบบ เล่นแบบนี้ได้ฮะ อ่าเข้าใจละ โอเคโอเคเดี๋ยว skill เอาไว้แค่นี้ก่อนนะกำลังงงเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึงแล้วก็เรามาดูที่ skill เสริมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง skill เสริมต่อยบนฟ้าอุ้ยมุมกล้องสวยชัด สวยจัดจัดเนี่ยต่อยขึ้นเนี่ยโอ้โหมุมกล้องสวยมากเนี่ยต้องต่อยใกล้ปะ ต่อยใคร <laughs> มันต้องต่อยใกล้ๆโอเคแต่ว่ามันชาร์จนานไปหน่อย โอ้มันชาร์จนานแต่มันก็เป็นตัวแดง โอเคโอเคอยู่เนี่ย มันก็ประมาณข้างหน้าเนี่ย เหมือนมันจะเอาไว้ตีพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อยู่บนฟ้าพวกซันจิอ่ะ โอ้แต่มุมกล้องสวยมากดูดิ เอออ่าต่อไปก็ skill เสริมอีกหนึ่ง skill นะครับ skill เสริม skill นี้ อันนี้ อ๋อทิ่มง้าวลงพื้นสร้าง damage นะครับ โอเคมีสองฮิตนะ บึ้มบึ้มอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ขออีกรอบหนึ่ง บึ้มบึ้มโอเค ต่อไปก็ skill ultimate นะครับ ขอลองดูหน่อย ultimate แรกนะ บากายาโร่โอ้ยน้อยจังเลย damage น้อยอ่ะมันมีสาม ultimate มั้งถ้าจำไม่ผิด มันก็เลยดูน้อยๆนะฮะ บากายาโร่โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ตัวโจมตีมา ชึบตัวแดงโอ้โหสลับกันฮะ นี่แน่ใส่เข้าไป จ้วงเข้าไป ultimate บากายาโร่ เดี๋ยวมันจะไป ultimate อีกขั้นนึงไงวะ อ่าเมื่อกี้นี้ผมสับปลายหอกใช่ไหม สับปลายปลายอย่างเงี้ย ใช่ไหมเออมันจะมา ultimate อันนี้ ultimate อันนี้ damage เท่าไหร่ ซึบซึบ โอ้โหหมื่นสามแรงขึ้นมานิดนึง แล้วก็มันจะกลับมา ultimate อันนี้ อ๋อโอเคโอเค มันไม่มี cooldown ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองอีกแป๊บนึง สับโป๊ะ โอเค ชึบชึบ บึ้มอ๋อมันใช้แบบนี้ได้ โอเคมันน่าจะสาม ultimate รวดได้นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอีก ultimate หนึ่งมันกดยังไงผมไม่แน่ใจ เข้าสูตรไงวะเนี่ย ไม่ได้หาข้อมูลมาด้วย หา ultimate อีกอันหนึ่งไม่เจอ <laughs> คนไหนรู้บอกผมหน่อยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไป skill partner ก่อนแล้วกันนะครับ ไป skill partner ของหนวดขาวก่อนนะ โอเคหนวดขาวหนุ่มนะครับตัวนี้คุ้มนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะไม่ใช่ top damage นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็พอเล่นได้อยู่นะครับผม โอเคไหนดูซิ โอ้ย partner กระหลัวจัง partner กระหลัวเลยอะ <laughs> โดดมาชึบหนุนเขาโดดหนีไปแล้วนะครับนะอันเนี้ยลองดูถ้าไม่เชื่อ ชวิงชวิง โอเคโดดสับโป๊ะโอ้ย partner กระหลัวมาก <laughs> ผลทองกูเอาคืนมาได้ไหมเอออันนี้หยอกอันนี้หยอกนะครับหยอกโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันต่อนะครับผมอะลองอีกรอบหนึ่ง ชึบ โอเค โอ้ย skill มันยกเลิกตัวแดงได้ด้วยนะเนี่ย โอเคฮะไม่เจออ่ะผมไม่เจอผมหาไม่เจอจริงๆนะครับคือที่ผมไม่จบคลิปเพราะว่ากำลังจะหาอยู่นี่แหละ โอเคสับปลายโอเคไม่ได้ว่ะ ชึบ ชึบตัวแดงไป ชึบแดนหลบสับปลายโอ้ยไม่ได้เอาใหม่ ชึบเคาน์เตอร์ สวยๆอือ กูพยายามสับปลายหลายรอบมาก ชึบ จิ้มจึก โอเคถ้าเราจะต่อ combo ด้วยการกด skill นี้ โอ้มันไม่ได้ว่ะมันหายแต่ว่าตัวมันพิ้วมากเลยนะตัวพิ้วจริงเรากด skill ค้างเนี่ย อ๋อมันฟาดแบบนี้ถ้ากดค้างโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill สอง ชึบ ชึบ ไม่ได้ว่ะ ถ้าเคาน์เตอร์ก็กดค้างไปเลย เงี้ยเหรอ โอเคชึบชึบชึบตีสามครั้ง stun ไป โอเคฮะ เดี๋ยวลองหาวิธีเล่นก่อน ฮึบ โอ้โหโดนว่ะ เออยังไม่ชินเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวลองเล่นกับบอทระดับนี้ดูฮะระดับยากสุด ต้องหาจังหวะเล่น ตีปกติคุ้มนะตัวเนี้ย แค่ตีปกติ ชึบ อ่าเนี่ยชึบชึบ ลากมา ตวัดใส่เรียบร้อยฮะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเต็มหน้าเลยอันนี้โซนไว้อ่า ชึบชึบชึบ ชึบ ฮึบ ตวัดเข้าไป ฮึบ หนึ่งสองสามอืบลากมานี่แล้วโอ้ยสวนไปไม่ได้ตายละ เดี๋ยวเดี๋ยว partner partner โอ้โหอย่าเรียก partner เลยครับเรียกภาระดีกว่านะ เดี๋ยวลองดูอีกสักนิดหน่อยนะฮะ โอเคมาละ ชึบ ชึบอ่าได้อยู่โอ้ไม่ได้ว่ะ เออดอกแรกมันไม่ติด knockback ไงมันไปติดดอกสอง ชึบชึบอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ skill counter ค้างอ่าเคาน์เตอร์มีแป๊บเดียวตายได้เลยยังยังยังอยู่ยังอยู่ ultimate ได้ปะโอ้โหผิวจัด <laughs> โซโลตัวนี้ โอเคได้ได้ได้ ชึบอ๋อเรียบร้อยเลย เออขอแก้มือได้ไหมเนี่ย partner ไม่ดีอ่ะ <laughs> ลำไม่ดีโทษปี่โทษ partner แล้วนะครับ ขอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็นนามิกำลังใจจะเพิ่มขึ้นประมาณสามล้านเท่านะครับ โอเค นามิ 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 นามิอยู่ไหนเอ่ย นามิ A นะครับ ดูดเกต ultimate เนาะ ส่วน skill อันเนี้ยผมมองว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่าอันนี้ก็โอเค ผมไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนดีอ่ะ คือมันต้องลองเล่นก่อน อันนี้เป็นการเล่นชั่วโมงแรกของผมเลยนะเนี่ย ชั่วโมงบินยังไม่พอนะครับ โอเคมา ชึบ อึ๊บ แบบนี้ โอเค โอ้ย โอ้โห มันยังสับโดนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ถามจริง โอเคฮะ สับแบบนี้แล้วกัน อ่ะ เฮ้ย โอ้โห พลาดเฉย นี่เนี่ย ปาดเข้าไป ต่อยอีก อุ้ย ไม่ได้ เคาน์เตอร์ ไม่ได้ฮะ ดูดเกตมาก่อนนะครับ ultimate มันมีสาม ultimate ผมไปไม่ถึงอีกหนึ่ง ultimate อะไม่รู้ใช้ยังไง ยังไม่ไปดูวิธีเล่นนะฮะ ขออภัยด้วย ultimate แรกไปฮะ ตีสามครั้งนะฮะ โอเค อันนี้จังหวะ skill นี้ อ่ะ stun ไป ชึบ แบบนี้ได้ไหม แล้วก็ skill นี้ โอ้ยไม่ได้ อย่าหาทำ โอ้ยไม่ได้ ไม่นะ ดูดเกตมาก่อนครับ ผมยังไม่ได้โชว์ ultimate cutscene ให้กับคุณผู้ชมดูเลยนะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตอนท้ายๆแล้วกันนะฮะ โอเค ต่อยตุ้ม จิ้มเข้าไป โอเค ประมาณนี้ มันก็พอเล่นได้นะสำหรับผมอะแต่ผมก็ยังงงๆอยู่ งงกับความสามารถการเปลี่ยนขั้น ultimate ของมันอะหลักๆเลยคือเราจะเล่นเชิงก็ได้นะฮะ เล่นเชิงแบบนี้ก็ได้นะ เอา <laughs> เอาใหม่ได้ไหมเออ ประมาณเนี้ย ชึบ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 ต่อยตุ้ม แบบนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเออ พอศัตรูจะรู้ก็ skill นี้เข้าไป หาจังหวะเล่นใหม่ ประมาณนี้ แต่ผมไม่เข้าใจไอ้ skill counter ว่ะ เมื่อกี้นี้ ผมกดอันนี้เคาน์เตอร์ แล้วก็อันนี้เคาน์เตอร์ได้อีกเหรอ ใช่ปะชึบเคาน์เตอร์ แล้วก็ตี ไม่ได้เหรอ งงอ่ะ <laughs> เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหนวดขาวหนุ่ม ถือว่าเท่และคุ้มนะฮะ เรามาจากลากันไปด้วย skill ultimate cutscene นะครับผม ไป จัดไปลุงหนวด
おめえらの相手はこの俺一人だ。
ถือว่าเป็น เอฟเฟกต์ skill ที่สวยงามมากนะครับผม แต่ผมก็ ให้ แปด คะแนนแล้วกัน <laughs> ยังไม่ถูกใจอ่ะ แต่มันก็จ้าบแล้วฮะ นะ ไม่ถูกใจเพราะว่าหา skill ไม่เจอเล่นยากเหลือเกินนะครับ ไปไม่ถึงนะ skill ขั้นสามเอาละสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม ลุงหนวดเต้นได้ปะโอ้ยลุงหนวดเต้นไม่เท่เลยวะ <laughs> อ๋อ คุณผู้ชมผมเจอแล้วในส่วนของ skill ultimate แต่ละขั้นของหนวดขาวเนี่ยทำยังไงถึงจะได้มา สรุปก็คือถ้าหากเรา stack นะครับในส่วนของอ่าการสับด้วย skill หนึ่งของเรานะครับ แต่ว่าการสับต้องสับไปปลายนะ เออสับไปปลายประมาณแบบเนี้ยแต่ว่าต้องสับในลักษณะของอ่าขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สองก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขยับก่อน โอเค ขั้นที่สองนี่มันจะเป็นแบบนี้ skill เนี้ย อ่าสับประมาณปลายๆนะครับ ประมาณปลายๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อน อ่าแป๊บหนึ่งนะ รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ากดรีเลยแล้วกัน กด skill สองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น skill สองขั้นสองก็ได้ แล้วแต่เลย มันก็จะได้ skill หนึ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ เราก็สับประมาณปลายๆตรงนี้ อ่า นี่ไม่ปลายครับ ไม่ปลายไม่ได้ ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย โอเค ไปปลายนะครับ เออ ระยะคือเราต้องพยายามทิ้งระยะไกลๆครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งประมาณนี้ ไกลๆเลยนะ สับเข้าไป เห็นปะ เออ เนี่ย skill เรามาแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลอง ultimate ดูนะ สุด map เป้า ชึบ ดู บึ้ม โอ้โห ถ้าอยู่กลาง map นี่สุดๆ นะครับ โอ้ ultimate มันเปิดได้แค่สองรอบนะ อ่า เดี๋ยวลองอีกแป๊บหนึ่งนะ ชึบ อ่า แล้วก็รอเกตครับ รอเกต สับชุบ อ่า เรียบร้อยมาแล้วฮะ ทีนี้เราจะ ultimate นะครับ ultimate ชึบ บึ้ม และ dash เข้าไป ultimate อีกทีนึง โอเค บากายาโล แล้วก็ dash ออก อ้าว ไม่ติดเหรอ โถเอ้ย ผมก็จะหาจังหวะ dash แล้วใช้ skill ultimate อันนี้อีกทีนึง เออ เหมือนมันต้องเลือกใช้อ่ะ มันไม่น่าใช้ทั้งสามได้นะฮะ อันนี้ก็แอบเสียจุยนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมครับ แอบเสียจุยอยู่นะ เออ อ่ะ ลองดูกันอีกหนึ่งรอบฮะ นี่ สับเข้าไป ต้องหาจังหวะเล่นกันเอานะ <laughs> การจะ stack ได้ก็ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันต้องสับไปปลายอ่ะ ถ้ามันสับประมาณกลางกระหม่อมไม่ได้นะ เออ เนี่ยประมาณเนี้ยอยู่ไกลๆหน่อยฮะ อ่ะ แล้วก็ ultimate ดูนะครับ รอบนี้ ชึบ บึ้ม มันโดนดอกแรกเลยปะ เออ ถ้าเป็น skill ขั้นต่อเนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะ ultimate ต่อแล้วก็ตามด้วย skill เข้า combo ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องไปฝึกกันเอานะ เออ ก็ถือว่าหายสงสัยแล้วนะ ผมสงสัยมาตั้งนาน สรุปตอนนี้ก็คือหายสงสัยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังงุนงงอยู่ว่าเราจะควร combo ยังไงดี เราจะควร เราควรจะ combo ยังไงดีอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวมารีวิวฉบับสอนเล่นสอน combo สอนแก้ทางอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็ควรแบนครับ ตัวมันน่ารำคาญ skill เยอะจับทางค่อนข้างยากนะครับ แถมตีปกติแดดเร็วสุดๆเลยครับลูกพี่